คืออะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถอดรองเท้า
ได้ยังไง ได้เลย
อ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ เอาแม่สีไหน แม่เอาสีนี้ เอาสีนี้ โชว์ก่อนโชว์ โชว์ดิ
ไม่ไอ้อะ เจอ
ติ เอา
ไม่แปล
แปะได้ปะ
ไปได้
แปะไงไปดูดิ ดูก่อน
นี่ นี่
เอาแปะตรงไหนเอา
ไปตัวนี้ทาตัวนี้
เอาแปะตรงไหน
ไปตัวนี
ไหน้ดูหน่อย ขอดูหน่อย
ได้ปะ นอนได้
เดี๋ยวดิดิ
อ่ะโอ้
แปะปะ
นี่ นี่สวย
ตัวอะไรอ่ะ แมวปะ
แมว
แมวกับอะไร สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไหนโชว์เลยสวยปะ
มินเดีย
นี่อะไรอ่ะแมวเหรอ ฮัลโหลชิใส่เอา โชว์กล้องนะ
มันได้ แต่ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เลย
เอามาแล้ว ไปแล้ว ไม่เอาแม่เปิด แม่หมด เจ็บ
ไหนเก็บตรงไหนดูดิ
เจ็บ
เก็บตรงไหน
เจ็บบ้า
จะทำอะไรมาเจ็บ ไหนดูดิ
จะให้คนนี้
กดไลค์ด้วยครับ
จะหา
กดใจกดแชร์อะไรแค่นี้ แกะปะ แกะปะ
แม่ แม่แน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 ่
ฮัลโหลเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลไทยแลนด์
แม่จริงแม่แม่จริง
สวัสดีครับ
ไม่จริงอะไป
ไป
ไม่ชิว
มาแกะให้
ไม่ชิว
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวหมู
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อาม่าดู แม่ หาแม่
เดี๋ยวไลค์ก่อน
หาแม่
นี่ใครมาใครมานั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน แม่โบ
โอ้ยโชว์สติ๊กเกอร์หน่อย
ฮะ
โชว์สติ๊กเกอร์ โชว์กล้องอะสวยไหม
ไว้ อันนี้ พา
มีนกนกนก
ฮะ
มีเครื่องบินป่ะนั่งดูเครื่องบิน
ฮะ
เครื่องบินเครื่องบินนี่ป่ะ
มามา
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ไหน ไหน
นี่ไง เอ้ย
อุ้ยไม่มาแล้ว ไม่มาแล้วอ่ะ ยิงเลยอ่ะ
เยอะป่ะ
รถไฟ
รถไฟมีป่ะ
ไม่มีหรอก
บินมาเยอะไหม
ไม่รู้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมดิ เอาดูดิเฮ้ยดูอะไรอ่ะ นี่นี่ นี่มีถ้วยด้วย มีถ้วยด้วย ขอบคุณครับผมดิ
อันนี้ถ้วยเหรอ
เออ มีถ้วย ขอบคุณครับ
อันนี้ถ้วย อันนี้ถ้วยเหรอ
มีถ้วยด้วย
อีเราเนี่ย อันนี้ถ้วยอีโด
ทาโร่ โชว์ทาโร่หน่อย โชว์ไง โชว์ นี่ นี่
ชาลาโล ลาโล
นี่อะไรอ่ะ นี่ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาจิ ปลาหมู
ปลาหลามเปล่า
ปลาหลาม
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาเลโม่
ปลาเลโม่
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาซิว
ปลาซิว
ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาเทโล
ปลาเทโล
สาหร่าย
ปลาดุก
นี่ นี่ นี่
ปลาดุก นี่นะปลาดุก
ว้าว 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 ทำตาค้อนนี่ นี่ ทำตาค้อนนี่ <laughs>
อยู่ไหน
เออ เดี๋ยวทำใหม่ดิ ทำใหม่ดิ เอาแปลงร่างดิ แปลงร่างดิ แปลงร่างดิ แปลงร่างนะ ฮัลโหลก่อน ฮัลโหล
เจอแล้ว เจอแล้ว
แปลงร่างดิ ไหนทำตาค้อนยังไง ขำ
หาแม่ หาแม่
เดี๋ยวคนดูเยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยไป กดไลค์ก่อน ฝากกดไลค์ก่อน กดไลค์กดแชร์
หาแม่ หาแม่
หาแม่เหรอ สติ๊กเกอร์ด้วยอ่ะ ลงเหรอ
โอเค
ลงไหม
ไป วันนี้อะไรเสีย เสีย เสีย ชีดา
โชว์ดิสติ๊กเกอร์ Amazing Thailand ตรงนี้
ปลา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  ที่บ้านหนูเดี๋ยวปลา บ่ได้
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ ปลาอะไรเอามาดิปลาช่อนไหม
จริง
ปลาช่อน ปลาช่อน
ปลากง
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาฉลาม
ปลาลาม
ปลาดาว
ปลาดาว
ปลาเรโม่
ปลาเลโม่
ปลา
ม้าน้ำ
ม้าน้ำมีปะ
มี
หอยมีปะ
หอยมี
กุ้ง
กุ้งมี
มีไหม
มี
ปูมีไหม
มี กุ้งมี
ปูมี
ปูมี
หอยมี
หอยมี อ้าว
สาหร่ายมีไหม
มีสาหร่าย
กระพรุนมีไหม
กระพรุน
มีไหม
มี
เอ๊ะ มีอะไรอีก หิน
หิน
มี
มี
ทราย
ทราย
มี
มี
นับไป one
One,
two
two,
three เออ เดี๋ยว ใจเย็นๆ นี่ก่อน เอา one ก่อน one ใหม่ one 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 ก่อนเร็ว นี่มาแล้ว มาแล้ว คนดูมาแล้ว One ก่อน one
มาดูก่อน
เดี๋ยวท้องนั่งก่อน นั่งก่อนได้ไหม นี่มีหอยด้วยว่ะ เดี๋ยว ปลา ปลา เอาให้ปลามาละ ไลฟ์สดเอาดิ
ไลฟ์
ไลฟ์สด เดี๋ยวพี่เขาออกยัง เดี๋ยวออกให้นะ
หาแม่
เอา one two three ก่อน
หาแม่
เออ ไป ใส่รองเท้า
หาแม่
รองเท้าก่อน เท้าก่อน ใส่เท้า
กลัวแม่
กลัวใคร เอาเสื้อเข้าไหม เอามา เขาให้อะไรมา มีปูด้วย ปูปลาก็มี
ปลา
เห็นไหม นี่ นี่ดูดิ ดูดิ เห็นปะ นี่ นี่ มีปูด้วย
ไหน
นี่ไง
ไหน
เนี่ยปูอะ
ปูไหน
ปลา เอามา มา ไปลง อุ้มลง เสียเท้านี่ไง ไป บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณครับ